สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของวันที่สองพฤศจิกายน สองธันวาคม หกห้า นะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิ่งรูดแอนหายไปที่ หนึ่งสอง เนาะ จับคู่ให้ไปที่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองห้า สองหก สองเก้า สองสอง นะคะ มาดูกันเลยว่าเราเข้านอยไหนกันบ้างนะคะ วันนี้ก็ถือว่านางปังค่ะ นางเข้าสามนอยห้าเด้งนะคะ วันนี้ศูนย์ฮานอยปังนะคะ สับขาหลอกเราและบางวันก็ปังบางวันก็ไม่ปังค่ะ แต่แอดก็ใจรักนะคะ นอยกิจนะคะ เข้าไปที่นอยกิจสองห้านะคะ เสียดายที่แอดจับสามตัวไม่ได้นะคะ เรามีแค่สองสามหกนะคะ แต่มันออกสองสามสองห้านะคะ เราไม่แตกสามนะคะเข้าไปที่สองเจ็ดนะคะ เข้าไปที่สองเจ็ด เข้าไปที่สามสองนะคะ เข้าไปที่สามสอง เข้าไปสามนอยนะคะ นอยกิจนอยพิเศษแล้วก็นอยปกนะคะ เข้าไปสามนอย นอย วี ไอ พี ไม่เข้านะคะ นอย วี ไอ พี ไม่มา โอ้ย หาวดีจัง ก็สรุปเข้าแค่สามนอยนะคะ ตัวเจาะเรานะคะ ตัวเจาะเข้านอยพินะคะ เข้านอยพิเศษหนึ่งหนึ่ง เข้านอยกิจสองห้านะคะ เข้าไปสองนอยเนาะ ตัวเจาะเราสามตัวเราไม่แตกค่ะ สามตัวเราไม่แตกเนาะ เรามีแค่สองสามหก มันออกสามสองห้านะคะ มันออกสามสองห้านะคะ เราก็ไม่แตกสามตัวนานแล้วนะ หลายวันแล้วค่ะแต่ก็ได้สองตัวไปนะคะ ในตารางก็ไม่แตกเลยค่ะ ในตารางก็ไม่แตกนะคะ ในตารางไม่แตกสามตัวนะคะ แตกแต่สองตัว แตกนี่เนาะ แตกหนึ่งหนึ่งค่ะ แตกหนึ่งหนึ่ง โอ้ยปากกา แตกไปหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งมา มาอันเดียวเองค่ะ ปากกาแอดน่าสงสารมาก เออสี่ไม่มาเลยนะ ทุกคนแปลกมากค่ะ สี่ไปไหนก็ไม่รู้ สี่ไปหวยอื่นมั้งคะ ไม่มาเลยนี่นะคะ ศูนย์หกในตารางเราก็มีนะคะ ศูนย์หกใครที่เอาไปเล่นนะคะ สองสามนี่ตรงๆเลยใกล้ๆกันเนาะ สองสาม สองสามตรงๆเลยนะคะ โอ้ย ปากกาแอดน่าสงสารมาก เอาหมดอีกแท่งแล้วค่ะ ปากกาก็ โยนเข้ากล่องก่อน ก็ตามนี้นะคะ ตามนี้ไม่แตกสามตัวเนาะ เข้าแค่สองตัวแตกสามนอยห้าเด้งนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่เฮงที่ปังนะคะ เรามาดูของวันที่สองกันเลยค่ะ วันที่สองธันวาคมหกห้านะคะ วันที่สองธันวาคมหกห้านะคะ ตารางกับตัววิ่งรูดไม่ balance กัน แอดว่าจะเอา สองสี่ขึ้นว่ะ ไงแอดก็เลยเอาศูนย์เจ็ดขึ้นไปนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ แอดก็ให้ไปที่ศูนย์เจ็ดนะคะ ของวันที่สองเนาะฮานอยของวันที่สอง ธันวาคมหกห้านะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ศูนย์เจ็ดค่ะ จับคู่ให้ไปที่ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมี สี่หกเก้าสองสามหนึ่งห้า นะคะ สี่หกเก้าสองสามหนึ่งห้า จับคู่แปดชุดค่ะ จับคู่แปดชุดมี สี่สามหกเก้า นะคะ สี่สามสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหก เกาะกลับหัวให้แล้วนะคะ ใครจะชอบกลับไม่กลับก็ลองพิจารณาดูนะคะ สองสามหก สองสามเก้า เนาะ สองสามสี่ สองหนึ่งสี่ เนี่ยไม่มี สี่หนึ่งสาม เลย เอ้าลองพิจารณากันดูนะคะ สองหนึ่งหก ด้วยนะคะ ใครที่ชอบกลับหัวก็กลับเอาเลย เขาใครไม่กลับก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครที่ไม่ชอบแอดจับให้ก็จับในตารางเหมือนที่บอกได้เลยนะคะ จับในตารางได้เลยค่ะ สี่สามหนึ่ง ก็สวยนะคะ สามหนึ่งห้า แอดก็ไม่ได้จับเนาะ เพิ่งจะเห็นเช่นเดียวกันค่ะ สี่หกสอง มีไหมเนี่ย สี่หกสอง แอดก็ไม่ได้จับให้ สี่หนึ่งสอง แอดก็ไม่ได้จับให้นะคะ ลองจับเองดู สองสามสี่ มีไหม สองสองสาม ก็มีโอกาสมาสูง สามสามสอง ห้าห้าสอง ช่วงนี้หวยออกหามบ่อยนะคะ แต่จะจับยังไงเนาะ หามก็มีเยอะเหลือเกินค่ะ จะไปหามยังไงล่ะเนี่ย ใครจับได้จับเก่งก็ลองจับดูในตารางดูจับศูนย์ก็ได้เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่างนี้บ่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ้ามันชอบมาบ่อยค่ะ ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด อาจจะมาอย่างนี้ก็ได้ เจ็ดสามสอง เออ แอดก็ไม่ได้จับให้หลายคู่เลยค่ะ ลองจับเอาเองนะคะ ลองพิจารณาดู เจ็ดเจ็ดสอง สวยจ้ะ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามสาม อ้าวลองพิจารณาดูค่ะ แต่เลขมาต่ำอีกแล้วนะคะ มาดูเลขในตารางเลย ในตารางมาต่ำ วันนี้ก็มาต่ำนะคะ ในตารางแอดนึกว่าจะแป๊กซะแล้ว เอาหนึ่งสองขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นหวยที่ต่ำแล้วเป็นหวยวันพระนะคะ เป็นหวยวันพระ หรือมันจะมาสูงวันที่สองบอก อ้าวลองพิจารณากันดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าอะไรจะมาเนาะวันนี้ศูนย์ มันจะมาอีกรอบลองพิจารณากันดูหาหน่อย ใครที่เฮงที่ปังยินดีด้วยค่ะวันนี้นะคะ เป็นหกเก้าสองก็ได้นะคะ อันนี้เป็นฮานอยของวันที่สองนะคะ วันที่สองสรุปกับวันใหม่อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ บางท่านอาจจะเลื่อนไม่เห็นนะคะ ลองเลื่อนมาหลังๆได้เลยค่ะ เลื่อนมาหลังๆนะคะ จะได้เห็นคลิปของ ฮานอยสูตรสูตรของวันใหม่นะคะ สูตรของวันใหม่พ่อแอดจะสรุปให้ก่อนนะคะ สรุปให้ก่อนว่าเข้าตัวไหนบ้างถึงจะมีฮานอยของวันใหม่เนาะ มาดูกันอีกรอบนะคะ ฮานอยของวันที่สองธันวาคมหกห้านะคะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่ศูนย์เจ็ดค่ะ จับคู่ให้ไปที่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด นะคะ ในตารางมี สี่ หก เก้า สอง สาม หนึ่ง ห้า นะคะ มี สี่ สาม หก สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ หวยเป็นหามนะคะ หวยในตารางจับได้หามค่ะ แล้วสี่มาแรงมากนะคะ อุ้ย อุ้ยตกใจ สี่ก็ไม่มาโหเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วนะ แอดไม่เห็นสี่มากระปิดกระปอยค่ะ เป็นสี่หนึ่งหก สี่สองสามหกนะคะ สองสามสี่ สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งหกนะคะ แอดเป็นคนตกใจง่ายทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ หวยในตาหวยในตารางแอดจับได้เป็นเลขหามนะคะ สี่สามสี่ สี่หนึ่งสี่ อย่างนี้เนาะ หรือจะมาหามมาเบิ้ลอีกยังอยู่นะคะ เบิ้ลก็ยังอยู่วันนี้เบิ้ลก็มาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะคะ ช่วงนี้มีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูใครชอบแบบไหนนะคะ เลขยังมาต่ำค่ะ เลขยังมาต่ำ เลขหมายถึงเลขในตารางนะคะ ยังมาต่ำค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะสำหรับ ฮานอย อันนี้เป็นศูนย์ฮานอยค่ะ สามารถเอาไปเล่นได้หมดนะคะ เอาไปเล่นได้หมด เอาไปเล่นหวยหุ้น เอาไปเล่นนู่นนี่นั่นนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเลขสองสองสองสามสองสี่นะคะ สามสามสามสี่จะมาบ่อยก็ติดไว้หน่อยนะคะ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะได้เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ มาบ่อยเด้ มาหนึ่งหน่อยก็ดีใจแล้วค่ะ สองสองสองสาม สองสี่สามสามสามสี่ค่ะ ชอบมาบ่อยนะคะ นางมาแล้วเด้สองสามวันนี้ สองสามแล้วก็จะสองสี่ตัวสามสี่น้องงวดก่อนก็สามสี่มาทั้งอาทิตย์เลยค่ะ สงสัยสี่เหนื่อย สี่เลยไปพัก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ